ลงบัญชีมาสักพักใหญ่ๆลุงมั่นเริ่มมั่นใจ ลงทุนเป็นน่าจะได้เห็นกำไรแน่นอน หลังจากนั่งรอ นอนรอ วันเก็บเกี่ยวไร่มันสำปะหลัง ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง ลุงมั่นวางแผนไว้เป็นอย่างดี จัดการทุกอย่างให้ลงตัว ทั้งเรื่องค่าแรงเก็บเกี่ยว ที่คำนวณจำนวนคนงานมาให้พอดีพอเหมาะหมดเงินไป หกหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท เรียกได้ว่าการวางแผนของลุงมั่นสามารถป้องกันค่าใช้จ่ายที่อาจจะงอกขึ้นมาได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งขาขนส่งก็ตรงตามแผนเป๊ะๆเลย ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แต่ด้วยความมีน้ำใจ ลุงมั่นก็เลี้ยงดูคนงานเป็นอย่างดี คิดรวมเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก ห้าพัน บาท นั่งดูรายการในสมุดบัญชีแล้ว ลุงมั่นคิดทบทวนถึงคำบอกของครูบัญชีที่สอนการบันทึกบัญชีต้นทุนอาชีพ คิดไปคิดมา อ๋อ ลุงมั่นยังมีค่าแรงตนเอง ที่ต้องคิดไปเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายด้วย ลุงมั่นจึงตีค่าแรงตามมาตรฐานค่าแรงในพื้นที่ไป สามพัน บาท ส่วนเรื่องทรัพย์สินถาวร ลุงมั่นไม่ได้ซื้ออะไร แต่คิดวางแผนไว้ว่า ถ้าปีนี้กำไรได้มากพอ จะลงทุนซื้อรถไถมาเป็นของตัวเองสักที กองมันสำปะหลังกองโตตรงหน้า ทำให้ลุงมั่นหัวใจพองโต คิดถึงวันขายมันสำปะหลังแล้ว ทำให้เกษตรกรมีความสุข ต้องรู้จักคิดวางแผนจากตัวเลขในสมุดบัญชีด้วยนะคะ